ทางเดินลงเขาจะกว้างประมาณหนึ่งเมตรนะคะ บางครั้งเราก็ต้องหลบให้คน บางครั้งเราก็ต้องหลบให้จักรยาน ทุกครั้งที่หลบเราก็จะเสียวมากเลยค่ะ เสียวมากๆเลย เวลาที่หลบกันนะคะ
เดินมาได้ครึ่ง ครึ่งของภูเขาแล้วค่ะ แล้วก็ครึ่งของทะเลสาบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินวนกลับไปอีกรอบหนึ่ง เราเดินมาจากทางด้านนี้นะคะ เดิน เดินมาจากด้านนี้ เดินมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมาถึงครึ่งของภูเขาแล้วก็ครึ่งของทะเลสาบ เดี๋ยวเราก็จะเดินวนกลับรอบทะเลสาบ ไปอีกด้านหนึ่ง แล้วก็จะเดินกลับไปถึงที่รถจอดค่ะ ก็หลายกิโลค่ะ คงใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่สีน้ำ สีธรรมชาติ อากาศ พาให้น่าเดินค่ะ ตอนนี้เดินขึ้นมาเกือบถึงยอดเขาแล้วค่ะ เดินป่ามาเกือบถึงยอดเขาแล้ว เดินหยุดพักเหนื่อย เดี๋ยวจะเดินต่อไปเรื่อยๆค่ะ พักเหนื่อยเก็บภาพมาสวยๆมาให้ชมนะคะ ยอดเขาอยู่นี่ค่ะ เดินมาเกินครึ่งทางแล้วค่ะ วันนี้มีคนอาชูดิคุง <laughs> วันนี้มีคนขี่จักรยานมาเยอะเลย แค่เดินก็เหนื่อยแล้ว ขี่ยังขี่จักรยานอีก ตะกี้ระหว่างถ่ายวิดีโออยู่นี่ก็จะขี่มาชนเรา โอ้ย สวยไหมคะ ต้นสนก็ออกดอก ข้างล่างก็สวยค่ะ แอบส่องหน่อยค่ะ แอบส่องหน่อยค่ะ มองไปไกลๆนะคะ มองดีๆ ไม่น่าจะเห็น เห็นไหมคะ มีคนมาอาบน้ำ อาบแดดกันค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ อยู่บนยอดเขา สูงสุดแล้วค่ะ เหนื่อยมาก ต้องปีนเขาขึ้นมาค่ะ โอ้ยมองเห็นค่ะ น้ำข้างล่างไหมคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปค่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินลงไปข้างล่างค่ะ สูงจากน้ำมากเลย โอ้ย มองเห็นยอดเขาอีกด้านหนึ่งนะคะ โอ้ย เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก แต่ว่า สวยนะคะ อยากจะเก็บภาพสวยๆ ทางเดินก็จะเป็นทางเดินเล็กๆ อย่างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตะกี้มีช่วงปีนขึ้นเขามา สองที ด้วยความลำบากค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากค่ะ ตอนนี้เราเดิน ลงมาถึงพื้นแล้วนะคะ จากยอดเขาข้างบนนี้ค่ะ แต่ว่าเดินมา รอบทะเลสาบ เดินจากยอดเขาข้างบนนี้ค่ะ ลงมา เดินรอบทะเลสาบเลยค่ะ ขึ้นไปทางด้านยอดเขาหนึ่ง แล้วก็ ลงมา ที่พื้นแล้วค่ะ ใกล้จะถึงที่ เราจอดรถไว้แล้วค่ะ ข้างล่างนี้ก็มีคนมา เล่นน้ำ นอนเล่น ตากแดดกันค่ะ
หลังจากเดินเหนื่อยมาแล้ว จัดไปค่ะ ไวน์ขาวเย็นๆ สลัดผักรวม ปลาอบ มันฝรั่ง ซอส ไวน์ขาว จบคลิปเดินทะเลสาบ สวยๆที่ออสเตรียนี้นะคะ